ครับ สวัสดีครับชาวแคมป์โฟกทุกท่านนะครับ Camper Car นะไม่ใช่แคมป์โฟกนะครับ ตัวนี้เป็น รถ ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ทำที่นอนในรถ ก็สไตล์ Camper Car นะครับ ก็ ทำเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ดูมาจากใน YouTube นะครับล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็ มีความฝันที่จะ สร้างรถนอนสักคันนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ต้องเก็บของนะครับ ไม่ต้องเก็บเต็นท์นะครับ ถึงแม้มีเต็นท์หลังคาทุกวันนี้ก็ ก็ยังลำบากเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็ พื้นที่ก็ กว้างกว้างประมาณ เมตรกับอีกสี่สิบเซนนะครับ อันนี้อีกสี่สิบ นอนได้สองคนพอดีนะครับ แล้วความยาว จากหัวเบาะด้านหน้ารถนะครับ จนมาถึงตรงนี้ปลายสุด ยาวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเดี๋ยววัดให้ดูครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมาความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร เกือบสองเมตรนะครับตัวนี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับ ซึ่งตัวผม สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เหลือเฟือนะฮะเหลือๆเลยฮะเหลือๆนอนเหยียดยาวเหลือๆเลยครับ ครับ ตัวนี้กว้างประมาณ คู่ครับ กว้างอยู่ เอ่อหนึ่งเมตรกับอีก สิบสอง ร้อยสิบสาม นะครับหนึ่งร้อยสิบสามเซนติเมตรก็เมตรกว่านะครับ ก็ มาดูนะครับ ลิ้นชักตรงนี้ ก็สามารถเก็บของผมก็จะเก็บเต็นท์บ้าง เก็บ เครื่องมือรถนะครับ ขาดเลย แล้วก็อีกฝั่ง ก็ยังทำไม่ดีเท่าไหร่มันต้องทำเป็นราง อีกฝั่งก็จะเป็น เก็บอุปกรณ์แคมป์ได้หมดนะครับ ความยาวก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ จากจากนี้ไปนู่นเมตรครึ่งกลางเนี่ยเมตรหนึ่งก็เก็บได้เก็บเก้าอี้แคมป์ เก็บเก้าอี้พับได้สบายๆกับเต็นท์ นะครับ อ่าโอเคแล้ว ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ ก็จะยัดอะไรใส่ก็ได้นะครับ พวกเชือกลากนะครับรองเท้า อะไรก็ใส่ใส่เข้าไปนะครับมันเป็นที่เก็บของได้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ วาง มือถือวางขวดน้ำเดี๋ยวจะเจาะ จะเจาะทำที่วางแก้วทำที่วางขวดเหล้าขวดเบียร์บาร์บาร์เล็กๆนะฮะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นออกมาแล้วก็เดี๋ยวทำอีก step สองนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับเปิดได้เปิดได้ ดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์เต็นท์โยนนะครับ เต็นท์โยนไว้สัมภาระแล้วก็แม่แรงพวกบล็อกขันล้อพวกอะไรต่างๆ ก็ไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปิด ปั๊บ เดี๋ยวทำที่ล็อกอีกยังไม่เสร็จนะครับ อ่า ก็ รถคันนี้ก็ ทำเป็น เดี๋ยวทำเป็นเป็นนั่งให้ดูนะครับว่าเราจะนั่งยังไงนะครับ สักครู่นะครับ ถ้าเราจะนั่งนะครับนะฮะมันจะมีสองสองตอนตรงนี้ผมยังทำ ปูไว้เฉยๆนะครับยังทำไม่เรียบร้อย ถ้าจะนั่งเราก็เลื่อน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 แผ่นนะเนี้ย ปึ๊บไปนะครับเป็นสองแผ่น จะนั่งฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับจะนั่งฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ ก็จะนอนก็ได้หรือจะจะนั่งฝั่งนี้แล้วนอนนอนฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าจะเก็บสองอันนะครับ เก็บสองอันก็พับ ออกมาเลยนะครับ เก็บสองเบาะปึ๊บแล้วก็พับเบาะธรรมดานะครับ พับเบาะ ก็สามารถนั่งได้ นั่งได้สี่คนห้าคนนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บก็เป็นเหมือนตู้หลัง ก็จัดดีๆหน่อย สวยตู้หลังเสร็จ ปึ๊บเราสามารถใส่สัมภาระ เราสามารถใส่สัมภาระ แคมเปอร์ได้ ได้เยอะนะครับ อยู่ที่น้ำหนักเรา นะครับถ้าเราจะนอนเราก็อันนี้ พับเบาะ พับเบาะแล้วก็กาง นะครับ ก็ รีวิวแค่นี้นะครับผมรถนอน แล้วก็รถนั่งนะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับ หรือให้คำแนะนำได้หรือจะมาดูแบบได้นะครับ ที่ บ้านนะครับ Tin Man Coffee Camp นะครับ ก็ขอรีวิวแค่นี้ครับสวัสดีครับ